ไม่ได้รักษาอย่างถูกวิธี การเวียนหัวบ้านหมุนอาจจะรุนแรงมากขึ้น ผู้ป่วยบางรายอาจจะเกิดล้มลงหมดสติไม่รู้สึกตัว มีการได้ยินที่ลดลง อาจจะเป็นการลดลงที่ถาวรค่ะโรคน้ำในหูไม่เท่ากันหรือว่า Meniere Disease เป็นโรคที่เกี่ยวกับความผิดปกติของน้ำในหูชั้นในค่ะ ที่อาจจะเกิดการคั่งหรือมากเกินไป ซึ่งในหูชั้นในจะทำหน้าที่สองอย่างด้วยกันก็คือการทรงตัวและการได้ยินค่ะ ดังนั้นคนที่เป็นโรค Meniere Disease หรือน้ำในหูไม่เท่ากัน ก็จะมาด้วยอาการเวียนศีรษะบ้านหมุน แล้วก็อาจจะมีการสูญเสียการได้ยินร่วมด้วยค่ะน้ำในหูไม่เท่ากันสาเหตุยังไม่สามารถบอกได้แน่ชัดค่ะ แต่ตามทฤษฎีเชื่อว่าอาจจะเกิดจากการที่น้ำในหูผลิตมากกว่าปกติ หรือว่าการดูดซึมน้อยกว่าปกติค่ะ ทำให้ส่งผลต่อการทำงานของหูชั้นในค่ะ อายุที่สามารถพบได้ส่วนมากจะเกิดกับวัยกลางคนค่ะ ก็คืออายุตั้งแต่ สามสิบ ไปจนถึง หกสิบ ปี เพศหญิงกับเพศชายพบได้ทั้งสองเพศค่ะ แต่อาจจะพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายเล็กน้อยค่ะก็กลุ่มเสี่ยงอื่นๆ ก็คือคนที่มีพฤติกรรมการกิน พฤติกรรมการใช้ชีวิตและความเครียดค่ะ พฤติกรรมการกินก็อย่างเช่น คนที่ทานอาหารที่มีโซเดียมสูง อย่างเช่นการกินเค็ม ทานแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ หรือว่าทานคาเฟอีนค่ะ อื่นๆก็อย่างเช่น ผู้ที่มีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับหลอดเลือดค่ะ อย่างเช่น มีความดันโลหิตสูง เป็นเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง หรือโรคหัวใจค่ะ หรืออาจจะเกิดตามพันธุกรรมก็ได้ อย่างเช่น มีคนในครอบครัวที่เป็น ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคนี้ได้มากขึ้นค่ะน้ำในหูไม่เท่ากันมักจะเป็นเป็นหายหายค่ะ โดยมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเป็นได้ตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีขึ้นไปไปจนถึงหลายๆชั่วโมงค่ะ อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยค่ะ รวมทั้งอาจจะมีอาการทางหู อย่างเช่น มีหูอื้อ แน่นๆในหู การได้ยินที่ลดลง หรือได้ยินเสียงผิดปกติในหูค่ะถ้าหากว่าเป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน เราไม่ได้รักษาอย่างถูกวิธีค่ะ การเวียนหัวบ้านหมุนอาจจะรุนแรงมากขึ้นไปจนถึงเสียการทรงตัว มีการเดินเซค่ะ ผู้ป่วยบางรายอาจจะเกิด drop attack หรือ Tumarkin crisis ค่ะ ก็คือล้มลงหมดสติไม่รู้สึกตัว รวมทั้งผู้ป่วยบางรายที่มีการได้ยินที่ลดลงค่ะ อาจจะเป็นการลดลงที่ถาวรค่ะการส่งผลอื่นๆ อาจส่งผลต่อจิตใจก็คือผู้ป่วยอาจจะมีความวิตกกังวลแล้วก็ความเครียดได้ค่ะ ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เนื่องจากผู้ป่วยอาจจะมีอาการเดินเซ ทรงตัวผิดปกติค่ะ และเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ อาการเราก็จะซักประวัติเกี่ยวกับการเวียนศีรษะบ้านหมุนค่ะ ลักษณะอาการว่าเวียนศีรษะบ้านหมุนเป็นนานแค่ไหน ความถี่ของอาการเคยเกิดมาก่อนหรือเปล่า รวมทั้งอาการที่เกิดร่วมด้วยอย่างเช่น อาการทางหูค่ะ ว่ามีการได้ยินลดลงหรือไม่ มีเสียงในหู มีแน่นๆในหู รวมทั้งอาการทางระบบประสาทอย่างเช่น มีการเดินเซ มีการเห็นภาพซ้อนหรือไม่ค่ะ รวมทั้งอาจจะซักประวัติเกี่ยวกับโรคประจำตัวของผู้ป่วย และพฤติกรรมการทานอาหาร พฤติกรรมการใช้ชีวิตและความเครียดค่ะ ส่วนการตรวจร่างกายก็จะตรวจร่างกายในระบบหูคอจมูกค่ะ ดูระบบการทรงตัว ดูการทำงานของหูชั้นในค่ะ ตรวจก้านสมอง และในผู้ป่วยบางรายอาจจะตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อแยกโรคอื่นๆที่สามารถทำให้เกิดเวียนศีรษะบ้านหมุนได้อย่างเช่น เนื้องอกในสมอง หรือโรคทางระบบประสาทค่ะ การรักษาของโรคน้ำในหูไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะ ซึ่งจะเน้นในเรื่องการปรับพฤติกรรม แล้วก็การทานยาเพื่อลดอาการค่ะ การปรับพฤติกรรมก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยลดการทานอาหารที่มีโซเดียมสูงอย่างเช่น อาหารเค็มๆค่ะ ลดการทานคาเฟอีน งดการทานแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ค่ะ รวมทั้งลดความเครียดพักผ่อนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุค่ะการทานยาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะ อาจจะเป็นยาที่ลดอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนค่ะ ยาแก้คลื่นไส้อาเจียน ยาขับปัสสาวะ รวมทั้งยาลดความเครียด และยาสเตียรอยด์ในบางรายค่ะ ถ้าหากว่าทานยาแล้วไม่ได้ผล อาจจะใช้วิธีการฉีดยาเข้าในหูค่ะ อื่นๆก็อาจจะทำกายภาพเพื่อฟื้นฟูระบบการทรงตัวในรายที่มีการทรงตัวที่ผิดปกติค่ะ และส่วนน้อยมากๆ อาจจะรักษาด้วยวิธีผ่าตัดค่ะ ถ้าหากการใช้ยาแล้วไม่ได้ผลค่ะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเวียนศีรษะบ้านหมุนหูอื้อ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับทางหู สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ศูนย์หูคอจมูกชั้นสอง โรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International ได้ค่ะ